สวัสดีทุกท่านที่หลงเข้ามาดูช่องนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel ใน Event Story อีกแล้วนะครับ โดย อีเวนต์นี้เราจะหยิบ deck ที่เพิ่งสุ่มไปล่าสุดนั่นก็คือ deck ของ Blue Eye นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะจัดหน้าตาประมาณนี้นะครับ ผมใส่ Lava Golem เข้ามาด้วย แล้วก็จะเน้นการเรียก Cosmax เป็นหลักนะครับ แล้วก็จะใช้ผสมควบคู่กับ Blessing of the Darkness ที่ทำให้ monster ที่ผ่านการอัญเชิญโดยใช้มอนเหลืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น monster fusion หรือว่าพิธีกรรมนะครับ ตี boost damage เป็น 2 เท่านะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ส่วน Extra Deck ก็คือจะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้างั้นเรามาดู replay กันเลยดีกว่านะครับว่าเรามาเจออะไรกันบ้างนะฮะ โดยถือว่าอีเวนต์นี้ก็เป็นอีเวนต์ที่น่าเล่นอีกอีเวนต์หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะหยิบธีมการ์ดในอนิเมะมาเล่นซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งก็ดูสนุกดีฮะ สนุกดีฮะ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ อีกฝ่ายเล่น deck เทคจีนัสครับ ใช้การเวทนะครับ ทำการล้ำ combo กันอย่างเมามันนะครับ เรียกออกมาเลยครับ Formula Synchro ฮะจากนั้นทำไงต่อฮะ เป็นลิงก์3ฮะ แต่อัญเชิญอะไรไม่ได้ครับ เพราะเนื่องจากว่าเงื่อนไขไม่ครบนะฮะ มาดูที่ตาเรานะครับ เราถมบูอายกับไข่บูอายลงไปนะครับ จากนั้นก็ใช้ Blessing of Darkness และจบ turn นะครับ และใช้เอฟเฟกของไข่ครับ สเปรย์ออกมาแล้วเราก็ add พิธีกรรมกับเวทพิธีกรรมก็คือเป็นคอนแม็กขึ้นมือนะครับ มาครับ อีกฝ่ายก็เริ่มต่อ combo แล้วฮะ เราก็เรียกบูอายมาคูกันเลยฮะ ความสามารถของเพสซิ่งมาครับ ได้จั่วหนึ่งครับ ถ้าเราเชิญมอนเหลืองฮะ อีกฝ่ายตีโดยตรง กัดอบิสดากอนของเราไปนะฮะ จากนั้นทำไงต่อฮะ มาจูนต่อฮะ โอเคฮะ นำขึ้นมือเป็นกระดาษเคาน์เตอร์ฮะ เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับเนี่ยว่าเทคจิน่าก็มีเคาน์เตอร์เขาด้วย มาดูที่ตาเราฮะ เราเรียกมาเลยครับ คอสแม็กซ์ มาฮะ เอาฟิวชั่นมาหมอบฮะ แล้วก็ตีโคกไปเลยครับ บู๊พลังโบงมาฮะ เราก็เปิดสวนด้วยฟิวชั่นนะ เรียกไทแลนด์ดากอนออกมาฮะ อย่างน้อย Tyrant Dragon ก็ protect กับดักของเราได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะจากนั้นเราก็เรียกมาก่อนฮะจั่วหนึ่งฮะ แล้วก็เปิดการ์ดกับดักฮะรีทรัพยากรฮะแต่อีกฝ่ายไม่ให้ครับ เป็นการ negate ของเราไปนะครับแล้วเราได้จั่วหนึ่งแทนนะฮะ ฝ่ายเรียกตัวนี้ออกมาฮะแล้วก็ทลายศิลาขาวเรา ซึ่งแน่นอนนะไทยแลนด์เราไม่รับการ์ดกับดักครับซึ่งตัวอื่นเราไปหมดเลยฮะ ดูสิว่าเขาจะแก้สถานการณ์ยังไงฮะ เรียก Accel Synchro มาฮะแล้วก็แปลงร่างเป็น Stardust แล้วก็กลายเป็นไม่ใช่ Formula Synchro ครับเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ Shooting Star Dragon Techinas EX มาฮะเราปาลาวาโกเลมไปฮะแล้วก็เอาบูอาจากในหลุมขึ้นมือฮะ trade in จั่วสอง ถมไข่ ประกาศตีเพิ่มพลัง2เท่า เมื่อตีเสร็จเอากระดักมาหมอบ แล้วก็ตีอีกโป้ง โอเคทีนี้เรามาลองดูกับการเล่นสดบ้างดูนะฮะ เรามาดูนะครับว่าเราจะแพ้หรือจะชนะกันนะฮะ แค่เปิดมาก็ไม่ดีแล้ว มือเกือบสวยถ้าได้มังกรอีกสักตัวนะ หรือที่อีกฝ่ายเล่นแหละ เล่นได้พ่อครัวเหรอ ว่าอย่างนี้งานหยาบเลยเนี่ย เด็กพ่อครัวแฮมเบอร์เกอร์ก็ถือว่าเป็นเด็กที่เก่งอยู่นะครับเพราะว่าเน้นจับการสังเวยเป็นหลัก อ้าว ยอมแพ้เฉย สงสัยลำคอมโบผิดมั้งฮะตอนนี้เรา ไม่นับอะ ไม่นับไม่นับ เราได้เริ่มก่อนนะ เกือบดีแล้วเกือบดีแล้วแต่ยังก่อน มา เราใช้ Piercing of Darkness เปิดขู่ไว้ก่อนแล้วก็บิงโก เฮ้ย กลัวบูอายกันหรือไงเฮ้ย ยังไม่ทันลำเลย มาดูซิว่าตานี้จะได้เล่นไหม จะได้เล่นไหม มือค่อนข้างน่าเกลียดอยู่แต่ไม่เป็นไรก็พอเล่นได้อยู่ ทำเป็นลิงก์หนึ่งเป็นลิงก์คีโบ จบเทิร์น เอฟเฟกต์ของไข่ เราไม่มีบูอายในหลุมเราก็ใช้เอฟเฟกต์ของไอ้ตัวนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น มีตัวเดียวเท่านั้นแหละบูอายเจ็ตดราก้อน ไหนลองอ่านเทคของไอ้ไทแลนด์หน่อยซิว่ามันช่วยคุ้มครองได้ไหมเจอไทจีนั่นอีกแล้วเหรอ ไม่รับผลของการกระดักเมื่อตีเสร็จเอาการกระดักมาหมอแล้วตีได้ทุกตัว อ๋อมันมีผลป้องกัน แต่ถ้าเป็นเจ็ตมีผลป้องกัน โอเค น่าใส่แม็กซี่มาเนี่ย อีกฝ่ายเล่นเทคจีนั่นเนี่ย เทคจีนั่นไฮเปอร์ไลบรารี เมื่อมีการเชิญซิงโกเกิดขึ้นจะได้จั่วการ์ดฟรี1ใบ โดยไม่สนว่า จะเป็นของเราหรือฝ่ายตรงข้าม ดูที่ฝ่ายจะทำไงต่อ มาแล้วครับ มอนเตอร์จูเนอร์ของเขาตัวที่หนึ่ง ผมลาซิงโค อ๋อ ไม่ใช่ตัวนี้ เมื่อมีการเชิญซิงโคขึ้นตัวหนึ่ง นำสเปลแท็บเทจิน่าจะได้ขึ้นมือ และตัวนี้ กำเนิดโทเค็น โอเค นำแรเคาน์เตอร์เลย อ๋อ แกนเวนนี่ จั่วหนึ่ง ลำตึงๆอย่างนี้เราแพ้แน่ๆ เรามีแค่บูไอเจ็ตอ่ะ แต่ถ้าตีอีกฝ่ายตีมา ก็มีเด้งอยู่อะ แถม ถ้าอีกฝ่ายไม่มีการทาร์เก็ตก็เสร็จโจรอะ ถมหนึ่ง เทกินะซอมบี้ มา4 บวก 1เป็น5จริงด้วย จั่วหนึ่ง เราจะได้เห็น Halberd Cannon ไหมนะ แบบว่าเป็นร่าง Master Mode เชิญเพียบ จุกจุก เทคจินัสตาการเดียนทำไมไม่ตั้งป้องกัน เอาขึ้นมือ โดนจะเยียบเป็น machine หมดเลยเหรอความสามารถของตัวอะไรกันนะ อืม มาแล้ว5 บวก 5เป็น10 Shooting Stardust ตัวนี้อีกแล้วแหละ Shooting Stardust Techinas EX ความสามารถคืออะไร เทคเกอร์เอฟเฟก พอเจอทีก็เล่นนานอยู่นะเนี่ย โอ้เทคจินัสแกเดียเตอร์ตีจอกเกาะ แล้วเมื่อทำลายสำเร็จได้จั่วหนึ่งด้วย ทีนี้ทำอะไรต่อ อ๋อ ตัวใหม่ จิ้มหนึ่งแล้วมันจะคลายชิ้นส่วนออกมา ความสามารถของไอ้แมงปอนี่ ตาการเดียน กับไอ้นี่ ว้าว นี่ไง Halberd Cannon โอ้ยรีบยืมมาคู่เลยเท่อยู่นะเนี่ย อะไรชุบสับซาดัสเหรอ ไหนว่าละ ลำตึงๆแล้วทำไมไอ้นี่มันกลายเป็นเครื่องจักรคนเดียวเนี่ย ลดดาวแล้วไงต่อ แหมลำอะไรเยอะนะเรานะ ทำลายแผงหลังก็มีอยู่ใบเดียวแหละ ก็เอฟเฟกต์ไม่ทำงานนะนี่ ก็ ก็ดีอย่างน้อยก็ได้เล่นสักทีอ่ะหลังจากเมื่อกี้ที่ไม่ได้เล่นน่ะ มาเรามาดูตาที่สองจริงๆสักทีนะ ขอแบบลำน้อยๆได้ไหมลำน้อยๆเกมเร็วๆอ่ะ มาไหนดูซิว่าอีกฝ่ายเล่นได้กันอะไร ก็โอเคอยู่ พฤติกรรมเหรอแบ็คเมเชียนอ่ะว่าละ จะเสิร์ชอะไรเยอะแยะเนี่ย อ่ะ ไม่เปิดเสาหน่อยล่ะ หรือว่ามีอยู่แล้ว ความสามารถของ Magician Soul ถมจอมเวท จากเด็กลงสุสานแล้วก็เลือกเทคก็คือเทคสเปซนั่นเองลงมา แปะ เมื่อมีแบ็กเมเชียนอยู่จะสเปซแบ็กเมเชียนเกิลจากเด็กลงมาแล้วก็เอาเบิร์ด อิมแพค มาหมอบ หมอบหนึ่งแล้วผ่านโอ้ยน่ารักจริงๆเลยบอร์ดอย่างงี้ถ้าเรียกคอนแบ็กมาได้นี่หล่อเลยนะเนี่ย <laughs> สมพรปาก <laughs> มา บูอายอัลเทอร์เนทีฟ ดูสิทำยังไงต่อไป มา มันจบแล้ว Chaos Form แต่ตอนนี้มึงขัดกูไม่ได้ มึงจะได้เจอของใหญ่แน่ๆ เนเกตตอนนี้ไปก็ไม่ช่วยอะไร มึงไม่ได้ยกเลิกผล <laughs> จะออกมา บูอาย Chaos Max Dragon อยากเห็นอะไรฮาไหมอยากเห็นอะไรฮาไหม เชิญใคร อ๋อไม่ได้เหรอ เอ๊ะทำไมไม่ได้ใส่เหรอ อ๋อ ลืมไปอีเวนต์นี้เล่นไม่ได้แหมถ้าเล่นได้นะ จะเรียกไอ้นั่นมาแล้ว ไอ้อสูรพันตาที่เป็นลิงก์อ่ะ ถ้าเรียกมาได้มึงโดนนี่ <laughs> มึงโดนนี่ เรียกมาขู่แล้วก็ ลุยเลย Chaos Max โจมตี Black Magician การสามารถของใคร ออกมาเลย Blue Eye Abyss Dragon ความสามารถของ Abyss ทำงาน แอดเวทพิธีกรรมหรือการ์ดฟิวชั่นจะได้ขึ้นมือได้หนึ่งใบ เอาไปนี้ ขึ้นมือ แล้วก็ นำมังกรหนึ่งตัวจะได้ขึ้นมือ ซึ่งแน่นอนเราจะนำ Deep Eye ขึ้นมือ เรียกศิลาออกมาตอนนี้ก็เปล่าประโยชน์แล้วล่ะ <laughs> เพราะว่า Chaos Max น่ะไม่ถูกทำลายจากผลของการและเล็งเป้า และวงแหวนเวทนะมันเป็นเล็งเป้า เพราะฉะนั้นนั้นเล็งคอสแม็กไม่ได้หรอกนะ แล้วตอนนี้เราพออีกฝ่ายเหลือ4,200เรามีมังกร3ตัว และอีกฝ่ายจะได้รับความเสียหายไปตัวละ600ถ้าทำลายคอสแม็กซ์เราได้ มาเนี่ยดราก้อนไนท์ออกมาแล้ว อ๋อ แบบนี้ก็แย่นะสิถ้ามีแสงกับมือแบบนี้เขาจะเรียกมาแน่เลย ที่เป็น Chaos Magician ที่ว่าเป็นตัวใหม่อ่ะ หรือจะเรียกดราก้อนไนท์ออกมาล่ะ ทำอะไรไม่ได้ยอมแพ้ซะแล้ว แหมว่าจะปิดด้วย Deep Eye สวยๆสักหน่อยเป็นในการ์ตูนไงภาค Dark Dimension น่ะ มาตาสุดท้ายของคลิปนี้นะฮะ แหมเราได้เริ่มหลังซะด้วยแหม ว่าจะปิดคลิปแล้วแบบขอเริ่มก่อนมาโชว์ช็อตสวยๆเช็คช็อตหนึ่งก็ยังดีนะ เอ้ย เกือบสวย แต่ขออย่างเดียวอ่ะ ไม่เอาอบีดดากอนขึ้นมือตั้งแต่เทิร์นแรกได้ไหม ถ้าไปขึ้นมานี่มันจะหล่อมากเลยนะเนี่ย เด็กอะไรอ่ะ Rex อ๋อ สกายแฟง เป็นเด็ก เฟอร์รี่ปะ เป็นเด็กนรกสัตว์เฟอร์รี่ปะที่ว่ามันมีมอนลิงหลายตัวที่ว่าถือดาบอ่ะ โอเคดูทรงแล้วน่าจะถูกแล้วล่ะ มาไหนขอดูหน่อยสิไม่ค่อยได้เจอเด็กนี้ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเด็กนี้เลยรู้แค่ว่ามันมี ลิงก์ที่เป็นหมาถือดาบอะ เผ่าส่วนใหญ่เป็นบีดวอริเออร์ มาแล้วใช่ไหมเอ็ดการ์ของนายสกายแฟรงค์ ความสามารถคืออะไร ไม่สามารถ เป็นวัตถุดิบของลิงก์ได้โอเค โอ้เรียกมาเยอะแยะเลย เอ้ยหนูทำอะไรอะ พี่ล้อเล่นอยู่เนี่ยคิดนานยัง ตัวอะไรเนี่ยไม่เคยเห็น แต่เด็กที โอ้ดี มาเรา มาลองเชิงกันเลยไหม ไหนอยากรู้ว่าเจ๋งยิ่งเปล่า เอาเลยบูอายแต่ละที อย่างน้อยเราก็น่าจะเรียกบูอายได้แน่ๆเพราะ ตอนนี้ไข่เราเรียกได้แค่บูอายไว้ดากอนอย่างเดียวเพราะว่าตัวที่เราจะเรียกมันขึ้นมือมาหมดแล้วไง บุ๊กอมูลน่ะ ไอคนนี้มันเล่น TCG แน่ๆเพราะคนเล่น TCG มันชอบใส่บุ๊กออฟมูล น่า พิสมัยจริงๆ มา แล้วเราก็จบเทิร์น ถ้าบูอายอัลเทอร์เนทีฟโดนปิดชื่ออย่างนี้มันก็จะไม่นับว่าเป็นบูอายและเราก็จะ ใช้ความสามารถของไข่สเปรย์ตัวอื่นมาไม่ได้แต่นั่นก็ไม่เป็นผลดีๆเพราะเรามีทุกอย่างบนมืออยู่แล้ว ยังไงเราก็ต้องอัญเชิญบูอายร่างปกติมาอยู่แล้วและเราจะได้ความสามารถของ Pressing of Darkness เราจะได้โจฟรี1ใบ แต่ถ้าไอ้ฝ่ายบ้าบูพลังสูงๆมาโขกใส่เราไอ้พลังที่ว่านั้นมันจะมาอยู่ที่บูอายของเราและเราก็จะสวนกลับ ทำไร โอ้ไม่นะมันเนเกต ชิบหายการช่างสุดๆไปเลย แต่พลังป้องกันของ Alternative ของเราคือ 2,500 อีกฝ่ายน่าจะใช้ผลของการไม่แน่ก็อะไรสักอย่างแหละ เพราะยังไงตอนนี้พลังป้องกันเราก็เหนือกว่าพลังโจมตีทุกตัวเลยยกเว้นไอ้ตัวนี้ ซึ่งมันทำลาย The Pressing เราไปแล้ว ว้าย อือฮึ ตัว3เลยเหรอ ดียังวะ จะทำไงต่อ อืม บาเลสอร์ดอย่างนั้นเหรอ โอ้โห เป็นคอมโบที่น่ารักจริงๆเลย เปลี่ยนแนวแล้วก็จะตีได้2รอบ และแถมเอาพลังของบัวอาร์เทอร์เนทีฟของเรามาสูบเลยสินะ เชิญมอนเตอร์โจมตีมาตั้งสักตัวสิ มา เชิญมานอนเฉย โอ้ โอ้ไม่นะมันเนเกตเราอีกแล้ว ดูซิจะทำยังไงต่อไป แค่นี้ชนะแล้วไม่ต้องคิดมากเราตีๆมาเถอะ หนุ่ม มึงตั้งโจมตีอีกทีนะ แล้วก็2,400โค 3,000โคก ไม่ต้องเพิ่มสอง ไม่ต้องตี2เท่าหรอก ตายแล้ว ถ้างั้นขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ